สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี วี่ News วันนี้แอดจะมาพูดถึงประวัติของซีศิวัฒน์โชติชัยชรินทร์ ศิวัฒน์โชติชัยชรินทร์มีชื่อเล่นว่าซีเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ซีเกิดที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นลูกคนเล็กในพี่น้องสามคนของนายเกียน กับนางสุวรรณีโชติชัยชลิน ซีมีคุณพ่อเป็นเจ้าของสวนปาล์มโรงแรมและรีสอร์ทบนเกาะพีพี ด้านการศึกษาจบชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนแสงทองวิทยา และจบระดับปริญญาตรี บี บี เอ จากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ทางด้านวงการบันเทิง ซีศิวัฒน์เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการถ่ายโฆษณา จี เอ็ม เอส หนึ่งพันแปดร้อย เมื่อสมัยเรียนมหาวิทยาลัยอยู่ชั้นปีที่สาม มีโมเดลสิ่งของติดต่อ จากนั้นก็มีงานแสดงละครเรื่องแรกคือสุภาพบุรุษลูกผู้ชาย โดยการชักนำของสรัญยูวงศ์กระจ่างซีรับบทเป็นเพื่อนพระเอกสำหรับผลงานละครที่สร้างชื่อเสียงคือเรื่องเบญจาคีตาความรัก และจากนั้นได้แสดงเรื่องอุ่นไอรัก หลังคาแดง ต่อมาได้รับบทนำในละครเรื่องรักสุดขั้ว และผลงานละครอื่นๆไม่ว่าจะเป็นแม่คุณทูลหัว เขาหาว่าหนูเป็นเจ้าหญิง เพลงดินกลิ่นดาว คมแฝก รักติดลบ ปิ่นมุก สวรรค์สร้าง โบเบ ลุกคาด ลิลลี่สีกุหลาบ และละครอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้เขายังเคยแสดงในมิวสิกวิดีโอเพลง มีอาการของนิ้งเปี่ยมปิติหัตถกิจโกศล สังกัดค่าย อาร์ เอส และยังเป็นดีเจคลื่น เก้าสิบสามจุดห้า อี เอฟ เอ็ม อีกด้วย และปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซีได้หมดสัญญาเป็นนักแสดงกับช่องเจ็ด เรื่องสุดท้ายได้เล่นไว้ให้กับทางช่องเจ็ดคือเรื่องเล็บครุฑนั่นเอง ส่วนชีวิตครอบครัว ชีวิตส่วนตัวและชีวิตครอบครัวของซีศิวัฒน์ ซีศิวัฒน์แต่งงานกับนักแสดงสาวเอมี่กลิ่นประทุม หลังจากได้เลิกงานแต่งในวันอาทิตย์ที่ แปด มิถุนายน พศสองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด ที่วังจักรพงษ์และฉลองมงคลสมรสวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ห้อง แอทธินี คริสตัลฮอลล์ โรงแรมพลาซ่าแอทธินี โดยทั้งคู่คบหาดูใจประมาณ แปด ปี และยังไม่มีบุตรด้วยกัน ผลงานการแสดงโทรทัศน์ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เรื่องสุภาพบุรุษลูกผู้ชาย เบญจาคีตาความรัก หลังคาแดง ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อุ่นไอรักรักสุดขั้ว แม่คุณทูลหัว ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ลูกไม้หลากสี รักติดลบ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สายลมกับสามเรา ปิ่นมุก เขาหาว่าหนูเป็นเจ้าหญิง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ น้องเหมียวเขี้ยวเพชร เพียงผืนฟ้า เพลงกลิ่นดาว เลไลลูกสาวป่า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คมแฝก คู่ป่วนอลวน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รุกคาด คุณหมอมสาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สวรรค์สร้าง โบเบ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ลิลลี่สีกุหลาบ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดุจตะวันดั่งภูผา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คุณชายเลี้ยงหมู คุณหนูเลี้ยงแกะ เทวดา พายุเทวดา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนตรนาคราช ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คนละโลก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขุนกระทิง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ วังนางหงส์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เล็บครุฑ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แก้วขนเหล็ก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพลงลำคำเขื่อนแก้ว และละคร ผลงานทางด้านละครของซีศิวัฒน์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ออกอากาศตอนรักซึมเศร้า เป็นซีรีส์ The Series สิบเอ็ด รักที่ไม่ได้ ออกอากาศตอนรักซึมเศร้านั่นเองนะคะ และผลงานละครทางด้านซิทคอม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ๊ไฝยอดนักสืบ ละครเทิดพระเกียรติ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นละคร เฉลิมพระเกียรติชุดรักพระเจ้าอยู่หัวเรื่องน้ำตอนแก้มลิง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ละครเฉลิมพระเกียรติชุดต้นน้ำของแผ่นดิน และ ปี สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเก้า ละครเทิดพระเกียรติชุดใต้ร่มพระบารมีเรื่องจงรักภักดี สำหรับภาพยนตร์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นาครักแท้วิญญาณความตาย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหมรุยบน ปานสาบแช่ง รับบทเป็นมากนะคะ และผลงานภาคภาพยนตร์ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แฟนแทสติกโฟร์ ละครเวที ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หนึ่งในดวงใจ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขอให้เหมือนเดิม สุนทราภรณ์เดอะมิวสิก สำหรับมิวสิกวิดีโอก็จะมีเพลงมีอาการศิลปินนิ้ง เพลงหากเรายังรักกันรวมนักแสดงช่องเจ็ด เพลงสองมือพ่อรวมนักแสดงช่องเจ็ด ผลงานรายการโทรทัศน์ เป็นพิธีกรช่องเจ็ด รายการเจาะลึกเบื้องหลังภาพยนตร์ เอรากอนทีวีสเปเชียล รายการเจาะสนาม รายการจันพันดาว รายการ มาเทียน ชิงฝันแอคชั่นสตาร์ รายการเก่งคิดพิชิตคำ รายการ หัวหัวโตสนั่นเมืองช่องวันสามสิบเอ็ด และช่อง Workpoint รายการหัวหน้าห้าขวบ รายการนักร้องสองใหม่ซีซั่น หนึ่ง รายการชิงร้อยชิงล้านว้าวว้าวว้าวและชิงร้อยเดอะสตอรี่ รายการหนึ่งสองสามแร็กกิ้งโชว์ รายการสามเงาเขย่าเพลง รายการมโน วี เอส มหาชน รายการยืนหนึ่ง รายการนักร้องสองใหม่ซีซั่นสอง รายการเพลงเอก ฤดูกาลที่หนึ่ง นอกรอบ The Story เสียงนี้ที่คิดถึง ฤดูกาลที่สอง นอกรอบสอง เสียงนี้ที่คิดถึงสอง ฤดูกาลที่สาม รายการกิ๊กไร้ รายการยืนหนึ่งถึงสาม รายการปัญญาปันสุข รายการโจ๊กตัดโจ๊ก พักยก รายการเงาเผาขน รายการลูกทุ่งสิบทิศ รายการนักร้องสองชั้น รายการหมอลำไอดอลซีซั่นหนึ่ง รายการแฟนฉัน วัดปะละ My My Boyfriend is Better รายการโอละหนอ I Love เมืองไทย รายการหมอลำไอดอลซีซั่นสอง รายการ Sing Me Your Song เพลงรักของเธอ รายการร้องข้ามกำแพง เมื่อวันที่ยี่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปัจจุบัน ช่องยูทูบเบอร์ก็จะเป็นรายการ Now You See M Emmy นะคะ รายการ Sing With Me ร้องกับซี ทาง เอมี่ ซี Channel ผลงานเพลงก็จะเป็นเพลงประกอบละคร สุภาพบุรุษลูกผู้ชาย เพลงประกอบละครเบญจาคีตาความรัก เพลงเส้นทางของฉัน เพลงตราบสิ้นลมหายใจ เพลงดนตรีในหัวใจ เพลงถูกใจคนไหน เพลงประกอบละครแม่คุณทูลหัว เพลงประกอบละครรักติดลบ เพลงเธอเท่านั้น เพลงเพราะรัก เพลงประกอบละครเขาหาว่าหนูเป็นเจ้าหญิง เพลงเท่าไหร่ถึงจะพอ เพลงประกอบละครเพลงดินกลิ่นดาว เพลง เพลงดินกลิ่นดาว แล้วก็เพลงฝากจันทร์ เพลงประกอบละครเลไลลูกสาวป่า เพลงฝากเอาไว้ เพลงประกอบละครบุษบาเล่ลัก เพลงมุมมองของหัวใจ เพลงประกอบละครคุณหมอมสาม เพลงสัญญา เพลงประกอบละครเพลงรักทะเลใต้ เพลงรักทะเลใต้ น้ำตาทะเลหนึ่งคำสัญญา ลำวงบุหงาอันดามัน เพลงประกอบละครโบเบ เพลงหัวใจผูกพัน เพลงสวรรค์สร้าง เพลงประกอบละครลิลลี่สีกุหลาบ เพลงจับมือฉันไว้ เพลงประกอบละครคุณชายเลี้ยงหมูคุณหนูเลี้ยงแกะ เพลงขอแค่มีเพียงเรา เพลงประกอบละครพายุเทวดา เพลงพายุเทวดา เพลงประกอบละครเงา เพลงเงา เพลงประกอบละครคนละโลก เพลงคนละโลก เพลงประกอบละครวังนางหงส์ เพลงตายจากกันฉันก็รักเธอ เพลงเก่าๆกิจอื่นๆ ก็จะเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชันก้านกล้วย เพลงมุมมองของหัวใจร้องคู่กับเอมี่กลิ่นประทุม เพลงเหงา เพลงภาพยนตร์รักฉบับใหม่หัวใจสี่ดวง Boy Over Flower เพลง Making a Love Thai Version เพลงรณรงค์ให้คนไทยรักกันร้องโดยดารานักแสดงทางสังกัดช่องเจ็ด เพลงหากเรายังรักกัน เพลงถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า เพลงแก้วตาในดวงใจ สำหรับรางวัลที่ซีศิวัฒน์ได้รับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด รางวัล Top Award สองพันสี่ รางวัล Star Entertainment Award สองพันสี่ รางวัลเฉลิมไทยอวอร์ดครั้งที่สอง ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รางวัล Top Award สองพันห้า รางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ยี่สิบ รางวัล Star Entertainment Award สองพัน ห้า พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รางวัลราชบัณฑิตยสถานสรรเสริญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รางวัลท็อปอวอร์ด สองพันเก้า รางวัลเมขลาครั้งที่ ยี่สิบสาม รางวัลดราม่าอวอร์ด สองพันสิบเอ็ด รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ เก้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รางวัลเมขลาครั้งที่ ยี่สิบสาม รางวัลนาฏราชครั้งที่ สาม รางวัลสยามดาราสตาร์อวอร์ด สองพันสิบสอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลช่อสะอาดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลนาฏราชครั้งที่ ห้า รางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ ยี่สิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด Night Entertain Award สองพันสิบห้า รางวัลนาฏราชครั้งที่ หก รางวัลดราม่าอวอร์ด สองพันสิบห้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัล Night Entertain Award ครั้งที่ เก้า รางวัลมายามหาชน สองพันสิบหก และปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ สามสิบเอ็ด รางวัล Night Entertain Award ครั้งที่ สิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลพิฆเนศ พิฆเนศวร รางวัลมายาอวอร์ด สองพันยี่สิบ รางวัลดอลไลน์อวอร์ด สองพันยี่สิบเอ็ด รางวัลมายาเอนเตอร์เทนอวอร์ด สองพันยี่สิบสอง สำหรับรางวัลที่ได้รับมอบรางวัลเทพทองครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทบุคคลดีเด่นด้านวิทยุโทรทัศน์ โดยสมาคมวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ขอบคุณข้อมูลจาก ที เอช ดอท วิกิพีเดีย ดอท โอ อาร์ จี